ในระบบ Sales Order เมนู เอส โอ Data Entry เมนู เอส โอ Data Entry ที่หน้าต่างรับเงินมัดจำเครดิต ในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรับเงินมัดจำเครดิต จะใช้สำหรับการบันทึกรายการรับเงินมัดจำค่าสินค้าล่วงหน้าจากลูกหนี้การค้า โดยที่ยังไม่ได้รับเงินทันที จึงต้องมีการตั้งเป็นลูกหนี้การค้า และจะทำรายการรับชำระหนี้ต่อไป เมื่อได้รับชำระหนี้เงินมัดจำจากลูกหนี้แล้ว สามารถนำเงินมัดจำไปใช้ในการตัดกับยอดรายการขายสินค้า หรือใช้ตัดกับรายการของรายการรับชำระหนี้ค่าสินค้าก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการลดจำนวนเงินค่าสินค้าที่ลูกค้าจะต้องจ่ายชำระค่าสินค้าที่ซื้อไป โดยการตัดยอดชำระดังกล่าวนี้นะคะ สามารถนำรายการรับเงินมัดจำไปตัดยอดเต็มจำนวน หรือบางส่วนก็ได้ค่ะ มาดูวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรับเงินมัดจำเครดิตค่ะ ในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรับเงินมัดจำเครดิต สามารถบันทึกได้ สาม วิธีด้วยกัน วิธีที่ หนึ่ง ใช้การ Copy เอกสาร โดยคลิกที่ปุ่ม Copy วิธีที่ สอง ใช้การอ้างอิงถึง เอส โอ No หรืออ้างอิงถึงใบสั่งขาย และวิธีที่ สาม จะเป็นวิธีการคีย์อินเข้าไปเองโดยตรง หลังจากที่ได้รับเงินมัดจำ หรือได้มีการตั้งลูกหนี้เงินมัดจำเครดิตขึ้นมาค่ะ ใช้วิธีการบันทึกข้อมูลนี้ ขอยกตัวอย่างจะใช้วิธีการบันทึกรายการคีย์อินเข้าไปเองโดยตรงนะคะ เริ่มจากรหัสลูกค้า สามารถคลิกลูกศรลงมาได้เลยนะคะ และทำการเลือกรหัสลูกค้า หรือชื่อลูกค้าที่ต้องการค่ะ จากนั้นหากทราบจ็อบหรือต้องการระบุรายละเอียดว่าการรับเงินมัดจำเครดิตครั้งนี้เป็นของจ็อบงานไหน ก็ทำการคลิกลูกศรลงมานะคะที่ช่องจ็อบ จากนั้นก็ทำการระบุรหัสจ็อบลงไปค่ะ ในส่วนของอ้างถึง เอส โอ No จะเป็นการอ้างอิงจากใบสั่งขาย เพื่อมาบันทึกรายการรับเงินมัดจำเครดิต หากกรณีนี้นะคะไม่ได้อ้างอิงก็ข้ามได้เลยนะคะ ที่ช่องเลขที่เอกสารและก็เลขที่ใบกำกับนะคะ สามารถคลิกที่รูปคน running เพื่อให้โปรแกรม running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ ในส่วนของวันที่เอกสารและวันที่ใบกำกับ โปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติ ตามวันที่ปฏิทินค่ะ จากนั้นนะคะระยะเวลาเครดิตกี่วัน สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ ว่าให้เครดิตกับลูกค้ากี่วัน หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะคำนวณในส่วนของวันที่นัดชำระได้ค่ะ ต่อมาในส่วนของคำอธิบายรายการ สามารถระบุรายละเอียดของการรับเงินมัดจำเครดิตได้นะคะ ว่ารับเงินมัดจำค่าสินค้าหรือค่างานโครงการไหนนะคะ ก็สามารถระบุคำอธิบายรายการลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของช่องจำนวนเงิน สามารถระบุช่องจำนวนเงินลงไปได้เลยนะคะ ว่ายอดเงินที่รับเงินมัดจำเครดิตเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะคำนวณรายละเอียดของภาษีขึ้นมาให้ค่ะ แต่ในส่วนของการแสดงรายละเอียดของภาษีนั้นยังไม่เกิดภาษีทันที ในตอนที่บันทึกข้อมูลนะคะ จนกว่าจะมีการอ้างอิงรายการรับเงินมัดจำเครดิต ไปทำรายการรับชำระหนี้ค่ะ ถึงจะเกิดรายการภาษีนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของแท็บ More แท็บ More จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรหัสกลุ่มภาษีนะคะ ซึ่งโปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติตามค่าเริ่มต้นค่ะ รหัสเขตการขาย รหัสแผนก หากทำการระบุก็จะสามารถเลือกดูรายงานเกี่ยวกับเขตการขายและรหัสแผนกได้นะคะ ชื่อผู้ติดต่อ หากมีการผูกเอาไว้กับรหัสลูกค้า เมื่ออ้างอิงรหัสลูกค้าขึ้นมาแล้วนะคะ ชื่อผู้ติดต่อจะแสดงให้อัตโนมัติค่ะ ต่อมาในส่วนของช่องเคลียร์ กรณีที่ต้องการยกเลิกรับเงินมัดจำเครดิต สามารถคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องเคลียร์ได้นะคะ และทำการระบุเหตุผลในการเคลียร์ค่ะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของแท็บ Rate แท็บ Rate จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับ Multi Currency หรือการรับเงินมัดจำเครดิตต่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นการทำรายการต่างๆของต่างประเทศค่ะ ซึ่งสามารถระบุรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วันที่อัตราแลกเปลี่ยน รหัสสกุลเงิน รหัสประเภทอัตราแลกเปลี่ยน และอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของแท็บ Description แท็บ Description นี้นะคะจะแสดงหมายเหตุในแบบฟอร์มให้ เมื่อทำการคีย์ข้อมูลที่แท็บ Description และทำการเซฟข้อมูลแล้ว รายละเอียดก็จะไปโชว์ในส่วนของแบบฟอร์ม ซึ่งจะอยู่ในส่วนท้ายฟอร์มที่แท็บ Remark หรือแท็บหมายเหตุนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะที่แท็บ จี แอล แท็บ จี แอล จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดต่างๆ ในการ posting บัญชี ไปยังบัญชีแยกประเภท ซึ่งจะเป็นการลงบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตต่างๆนะคะ หลังจากที่เซฟข้อมูล โปรแกรมจะโพสต์ จี แอล ให้อัตโนมัติค่ะ แต่ก่อนที่จะเซฟข้อมูลหากต้องการตรวจสอบก่อนเซฟนะคะ ก็คลิกที่แท็บ จี แอล จากนั้นก็คลิกที่ลูกศรสีเขียว เพื่อทำการตรวจสอบรายการลงบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตต่างๆ ค่ะ เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มเซฟเพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง รับเงินมัดจำเครดิต ซึ่งจะอยู่ในระบบ Sales Order ค่ะ